ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเองปลื้มคนดีคนเดิมแล้วล่ะวันนี้วันนี้เราจะมาเล่น Dandy World ว้าว วันนี้เราจะมาเล่น Dandy World ตัวที่ผมเล่นในวันนี้ก็คือ Toodles skin เรียบร้อย <coughs> เดี๋ยวเพิ่งปั่นกันไว้มาก่อนน้ำบึกหน่อยละกันถ้าไม่ได้ปั่นน่ะโอ้ เพื่อรอดได้ดีมาก อ่าเราไปหาเครื่องปั่นกันเถอะเผื่อจะมีเครื่องเครื่อง ทำไมไวกันจังอ่ะ แต่เราไม่สน เราเก๋ไม่ใช่ โอ้เสร็จกันแล้วเดินกลับกันเลย เพื่อนโดนแน่เลยส่งเนี้ยใช่ไหม ใช่ จีจี้ระวัง I am Speakerman โอ้ทิชา no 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 ไว้ก็ต้องช่วยล่อหน่อยแล้วนะอย่าเพื่อนหาว่าไม่มีประโยชน์ ของดีจริงๆแดนดี้ ดีมากๆนะสำรวยรอบนี้ของเขาดีมาก ตรงไหน ใช่ของเขาดีจริงๆ ของเขาดีมาก มาลุยกันต่อ เฮ้อฮ่าฮ่าฮ่าลุยกันต่อ เสร็จไปแล้วเครื่องหนึ่ง อืมบ๊อบปี้มังปั่น เราจะได้ปั่นไหมเนี่ยโอ้น้องโดนลูเอียง เจอบล็อกเทเลคอร์สโมทวิตเต็ดในรอบนี้ก็ยังชิวๆอยู่ ใช่ผมชิวไก่ ยังชิวอยู่ อ๋อ no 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 วิกวิกกินก่อน ว้าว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  เราควรล่อให้ลูอี้ดีไหมไม่ลากใส่ลูอี้ดีไหม ให้พ่อห่าวแล้วไม่ไปอ่ะ <coughs> ผมไอนะ ไม่สบาย ไม่ใช่หรอก อืมมีเครื่องหนึ่งมันมีมีใครปั่นไหม มีรถชื่อกำลังปั่นล่ะ เขาจะเตรียมชุดสี่ดาวใช่เหรอ สุ่มไปฮะ บ๊อบปั่นไหวเอามาทำไม โรเจอร์ปั่นเสร็จหรือยัง เค ไปเลยลุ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 ย แว้นกลับบ้านไอ้แว้นเข้าลิฟต์กันแงเน่เด็กแว้นเด็กแว้น แว้นเฉพาะลิฟต์เปิดนะถ้าลิฟต์ไม่เปิดแว้นไม่ได้แว้นไม่ติด เครื่องไม่ติดโอ้จีจี้ท้าทายอำนาจมืดมาก มาเดี๋ยวดูขับเจ้าจะ ปิดให้แล้วแล้วโรเจอร์วิ่งเอาจุ๊บบึดเอาจุ๊บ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  ลุย อ๋อนึกว่าเขาคิดสั้นซะแล้ว เอานี้ดีกว่า เออเอาไหมคะ ลดความเร็วของทวิตเต็ด <coughs> ในตอนที่ลิฟต์ชั้นที่